สวัสดีค่ะ ครูเบลนะคะ ในคลิปนี้ครูเบลก็จะมาสอนทุกคนฝึกเล่น Broken chord ในคีย์ง่ายๆนะคะ แล้วก็ทั้งรูปคอร์ดพื้นฐาน แล้วก็คอร์ดพลิกกลับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกทีนะคะว่าคอร์ดแต่ละคอร์ดเนี่ยมีคอร์ดพลิกกลับยังไงบ้าง แล้วก็มีวิธีฝึกแบบยังไงบ้างนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูมือซ้ายกันเลยนะคะ คีย์แรกที่จะสอน Broken chord ก็คือคีย์ C major ทีนี้เนี่ยครูจะสอนทั้งมือซ้ายและมือขวาเนาะ เพราะว่าจริงๆ คือส่วนใหญ่ทุกคนอาจจะเห็นว่ามือซ้ายเนี่ยกดเป็น broken chord เป็นคอร์ด แล้วก็มือขวาเป็นเมโลดี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าบางทีเนี่ยมือขวาที่เป็นเมโลดี้เราก็เพิ่มคอร์ดพลิกกลับคอร์ดอะไรต่างๆของของคีย์นั้นนะนะคะ ก็เราก็จะสามารถเพิ่มเสียงลงไปได้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู C major ก่อน ก็เดี๋ยวจะสอนเป็นบล็อกคอร์ดก่อนว่าคอร์ด จะอธิบายเรื่องคอร์ดนิดนึงก็คือคอร์ดพื้นฐานเลยเนี่ยรูปก็คือรูป ง่ายสุดเนาะอย่างเช่น C major ก็จะเป็น C E G หนึ่ง สาม ห้า นี่คือคอร์ดพื้นฐานสุดเขาเรียกว่า root position อ่ะตรงนี้นะคะ แล้วก็ พอคอร์ดพลิกกลับครั้งที่หนึ่ง พลิกกลับคือยังไงคือเอ่อเห็นตัว C ที่อยู่นิ้วก้อยไหมคะ อันนี้เราพลิกกลับมาไว้ข้างหลัง อ่า อันนี้ เพราะฉะนั้นเราจะกดตัวแรกเปลี่ยนเป็นกด E แล้วก็ G เหมือนเดิม แต่ว่าเราเอาโด โดหรือว่า C เนี่ยมาไว้ตรงนี้ เปลี่ยน อ่า เราเริ่ม อันนี้เขาเรียกว่าพลิกกลับครั้งที่หนึ่งของคอร์ดนะคะ หรือว่า first inversion ต่อมามีพลิกกลับอีกรอบเป็น second inversion คือพลิกกลับครั้งที่สอง เราก็จะพลิกกลับเอา E หรือว่าตัวมีตัวเนี้ยมาไว้ตรงนี้ อ่า ปึ๊บ มาไว้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตัวแรกที่เรากดก็คือตัวสุดท้ายของ root position อะ G นะคะ G แล้วก็อันนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นนิ้วสองเนาะ G ซอนโดมีเพราะว่ามีพลิกพลิกกลับมาครั้งที่สองแล้ว อ่า นี้ second inversion ทวนใหม่นะคะ ก็จะเป็น root position first inversion second inversion แบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาซ้อมเป็น broken chord บ้างนะคะ ก็ เราจะ broken chord ก็คือคอร์ดที่เรากดทีละตัวเนาะ ก็คืออย่างแบบแทนที่เราจะกดลงไปโดมีซอนเรากดโดมีซอนทีละตัว คราวนี้เราก็จะมีวิธีซ้อมเอ่อรวมกันก็คือทั้ง root position first inversion second inversion ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ โดมีซอนแล้วก็ย้ายนิ้วก้อยมาตรงมีมีซอน โด แล้วก็ย้ายนิ้วก้อยมาตัวซอน ซอนโด มี โด แล้วก็กลับลงมา มี โด ซอนโด ซอนมี ซอนมี โด ซอน อันนี้ก็เหมือนเป็นแบบฝึกหัดที่เราใช้ซ้อม เพื่อให้เราจำแม่นแล้วก็เล่นเล่นได้บ่อยๆด้วยนะคะ เวลาเราเล่นเพลงนี้เราก็ดึงมาใช้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ซ้อมเล่นวนไป นะมือขวาก็เหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวครูจะเล่นมือขวาให้ดูหนึ่งรอบ ให้ดูนิ้วเวลาใช้นะคะ ก็จะเป็น โด มี ซอน มาดูคีย์ F บ้างนะคะ คีย์ F ก็เราเลื่อนลงมาซ้อม octave นี้ก็ได้ นี้ middle C ลงมา C ตัวหนึ่ง แล้วก็อันนี้ F ฟาตัวนี้นะคะ ก็ root position ของ F major ก็จะเป็น F A C ฟาลาโด first inversion ลาโดฟา ซ้อมแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ second นะคะ ก็จะเป็น โดฟาลา แบบนี้ อ่ะ คราวนี้เราซ้อมแบบ broken chord นะคะ ก็จะเล่นให้ดูแบบช้าๆ มือขวานะคะ ก็เริ่มที่ฟาตรงนี้เลย มาดูคีย์ G major กันนะคะ ก็ จากคอร์ด F เมื่อกี้เราเลื่อนขึ้นมา G เราเล่นตรงนี้ ก็ root position Son Ti Re G B D first inversion นะคะ ก็จะเป็น B D G T Re Son second inversion เป็น Re Son Ti คราวนี้กดแบบ broken chord นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ มือขวานะคะ ก็เริ่มที่ซอนตัวนี้ อันนี้ middle C ก็เดี๋ยวจะกด broken chord มาดูคอร์ด A minor บ้างนะคะ ก็เริ่มที่ตรงนี้ A root position A C E ลาโดมี first inversion เป็นโดมีลา แล้วก็ second inversion มีลาโด คราวนี้กดแบบ broken chord ก็จะเป็นนี้นะคะ มือขวาบ้างเราอาจจะกดลงมาหน่อยนะคะอันนี้ middle C เราลงมาจาก middle C ตัวนี้ คอร์ดสุดท้ายนะคะ D minor ก็เรากดที่ D ตัวนี้นะคะ คอร์ด D minor ก็จะมี D F A เร เร ฟา ลา อ่ะ root position อันนี้ first inversion ก็ ฟา ลา เร second inversion ลา เร ฟา คราวนี้กดแบบ broken chord นะคะ มือขวาเราก็กดตรง octave middle C เลยนะคะ ตรงนี้ เร ก็ครบแล้วนะคะ Broken chord ที่ครูสอน ก็ครูก็สอนเฉพาะบางคีย์ที่ไม่ได้ยากมาก แล้วก็ไม่ได้มีขึ้นคีย์ดำเยอะนะคะ ทุกคนก็ที่เริ่มเริ่มฝึกเปียโนเนี่ยก็สามารถฝึกเล่นได้ ก็ถ้าใครที่มีอะไรสงสัยหรือว่าเกี่ยวกับการเรียนเปียโนก็ได้นะคะ อยากถามอะไรครูเพิ่มเติมก็สามารถถามเข้ามาในเพจ Facebook ได้นะคะ ครูก็จะมีลิงก์เพจ Facebook อยู่ข้างใต้คลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย